กะกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เฮากลับมาอยู่กับเกม Call of Duty ภาคอีสานนะครับ Funny Moment กะ เชิญรับชมกันได้เลยครับ ตูด ไม่น่าจอยเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
เออเฮีย
เออ
ขนาด กูแค่ทำตัว
ดูเป็นคนที่แบบติดคุกยังไงก็ไม่รู้อะหมกมุ่นอะไรอะโรคจิต
อะไรนะ ใครบอก
โลเจ็ตบักฮานี่
โอ้ย
โอ้บ่ไหว
ถามอีฟดิอีฟรู้จักเรามา เป็น10 ปีแล้วอ่ะ
10 ปี10 ปีก่อนเป็นแนวไหน10 ปีนี่ก็คือเก่า
โอ้
ซัวคือเก่าโอ้เบิดคำสิเว้า
เหี้ยมาก
เหี้ยแฮง
บ่น่าเนาะ
นับมือแฮ่งเผยธาตุแท้ออกมานะคนเฮา
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว
กูเป็นคนไม่ดีอ่ะ นี่ กูจะพาพวกมึงไปสู่สวรรค์
อีกแล้วไอ้สัตว์หลุมพินาศดิเฮีย
อย่ากลัวเดี๋ยวว่าถ้ามึงกลัวมึงก็ไม่ผุดขึ้นเตียงมึงต้องสู้
กลัวแต่มันมุมแอบมันเยอะมึงเข้าใจไหมถ้ากูลง airport เนี่ยเออมันอย่างน้อยมันเป็นลานกว้างกูได้ยิงได้
ไม่ไปบ้านมึงสิเล่น
สู้สู้เฮาต้องสู้
เล่นเล่นลานกว้างมึงก็ไปเล่นมาริโอเลย ไอ้เหี้ยจะโล่งตรงไหนมึงเห็นอ้าว
เก็บเก็บเก็บเอา
เอาไอ้เฮียกูลื่นไอ้เฮียเอ้ย
โอ้ยละ มึงนี่ประจำเลยนะชีวิตมึงอะ
เอา
ชีวิตมึงนี่ตลอดเลย
มีคนยิงมา ใครยิงมาเหยียดแม้
เย็ดแม่
เอาเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยโอ้เราได้ loadout เร็ววะเนี่ย สุดยอดทีมงานเรา loadout นายคิดว่านายไปเร็วกว่าเราเหรอ
คนท็อป
เอ้า เหี้ยละ
ตายแล้วมึงตายมึงตาย
มึงหลอกกูแล้วมึงหลอกกูแล้ว
ควยเอ้ย
มึงหลอกกูให้กูหลอก
สวยอีหลีเอา
มา loadout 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 เร็วหนู
ไปไปไปรถเอารถเอา
มีคน UAV นะแถวนี้โยนตังค์ให้ละ loadout หน่อยจ้า
เดี๋ยวไปโยนทั้งตึก
มึงเป็นคนอีสานเหรอ
แมน เดี๋ยวพาร์ทนี่เขาสิพากอีสานเบิดเกมเด้อ
โอ้
มาโยนตังมา
ชอบว่ะ
กูโยนละ กูโยนหรือใครโยนวะ
เอาเงินมา
เอา
กูโยนไปละ
UAV หน่อยจ้า
ชอบเลยว่ะ
อะไรของมึงเนี่ยกูว่าเราจะตายเพราะแบบนี้แหละเอาแล้วโหลดไปไหน
<laughs> กูไปเยินทั้งตึกไงมึงตายดู
โอ้ยบักฮามึงเอ้ย
กูโคตรชอบเลยว่ะ
บักฮามึงเอ้ย
เอาแม่งลงไปทางล่างคือเก่าไหม <laughs> เอ้ยปูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมีคนยิงมาไอ้
ควยเอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ควยเอ้ยเป็นยังกับกูวะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยข้าม มึงโยนมาทำไมเนี่ย โอ้ยโยนกูชุบทีชุบทีมันมาชาร์จ
อ้าว
ปาลงพักปาลงพัก
แล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเสียนี้แต่ทีมันมาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมาแล้วระเบิดปาระเบิดไปก่อน ปาระเบิดไปก่อน สีม่วงนะ
ออกมา
สัตว์เอ้ยตาย
เป็นไหนล่ะมึงเป็นไหนล่ะมึงตากูบ่
ข้างบนข้างบนตึกสีม่วง โอ้โห
เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวมึงกลับมาแก้แค้นอีดอก
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
สารน้องเขานะครับ
มึงสาดกู
ตาย
ทำไมกูยิงไม่ได้เลยวะ
บ่ มึงสาดกูบ่
ฆ่ามันฆ่ามัน
เบิดบ่มึงเบิดตีไป
ตัวเดียวตัวเดียว เอาให้มันหมดเอาให้มันหมด อีดอก้เอ้ย
โอ ย
สงสารน้องเขานะครับตายคนแรกเลย
เนี่ยกูยิงแล้วแบบปืนไม่ออกครับมึง
อีดอก
บอกแล้วอย่าหาวกับเทเลทับบี้
มึงรู้เปล่าตะกี้อะที่คนหลบหนีประตูหมดเลยมีกูเข้าไปโผล่ไปคนเดียวเหี้ย
บอกแล้วอย่าหาทำ
บอกแล้วกูบอกมึงแล้วบ่
กูบอกมึงแล้ว
เฮ้ยมีคนโหลด
เฮ้ยมัน
ว่าอย่าหาทำ
มีโหลดมีคนโหลดมีคนโหลดมีคนโหลด
มีคนโหลดมีคนโหลด
มีคนโหลดก็ไปสิ
เก็บตังค์ไว้ชุบกูด้วย
อยู่ใกล้ๆใครมีกระสุนลูกซองบ้างวะ
ซื้อ UAV ก่อนนะเฮา อ่ะ
เฮ้ยบักอีฟ come with me บักอีฟ
Come with me come with me ฟรี Wi-Fi
ตายแล้วชุบเขาดี มึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
เอาชุบเอาชุบ
ซื้อ เปิดได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เงิ น
Come with me
ซอยกูแน่ ซุปกูแน่
Come with me ฟรี Wi-Fi นี่
เอาไอ้เหี้ย สีส้มไปไหนวะ
ซุปกูแน่
ไปสืบไปสูบ
เจมเร็วไปชุบ
ซุปกูแน่ ซอยซอยอ้ายแน่
มาแล้วชุบแล้ว ลงโหลดโหลดหมดยังวะ
With me come with me บักอีฟ
Come with me
มึงบ้าไปแล้วเหี้ยปั่นป่วนชิบหาย
น่าจะ shop นี้ที่โหลดอ่ะ
ศพกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ shop นี้ก็ shop เนี้ย
ศพกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนราคาบนราคาระวังด้วย
อ๋อ
เฮ้ยแดงแดงแดง
รอบบ้าน
แดงแดงแดง
แดงแดงแล้วแดงแล้ว
แดงแล้วตายหมดซะพวกมึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บอกว่าไม่เหลือทิ้งไว้ให้กูเลย เดี๋ยวกูตามไปช่วยนะเพื่อนเก็บของก่อน
ตาย ตายฮา
ตายบ่มึง
ตายหมดยัง
บ่ฮู้บ่ไหวบ่ไหวตายสอง
ต้องตายสองเด้อ
ทำไมโหดกันจังวะ
ตายสองมันตายสอง อ๋อ ไผโยนหยังวะ
ระเบิดระเบิด
จบแล้ว
ข้ามบ้านข้ามบ้าน
มีคนวิ่งรอบคนวิ่งรอบ
โอ้ยกูแตกกูแตกมันขอแตกแล้วสวย
ไหวยังไหวยัง
ไหวไหวไหวมันไปแล้ว
มีคนมีวัดเลยอ่ะ
ไว้แล้วไว้แล้วบักอีบ
ไหว
ไหวแล้วไหวแล้ว
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย เหี้ย
ขอบคุณหลายๆ
Come with me บักอีบ
เอฟตะกี้บอกว่า
ไปไปไปต่อต่อ เนี่ยบ่เฮ็ดไปเฮ็ดลี่ค่อยบ่
เออบอเฮลิคอยบ่
Come with me come with me
เหี้ย ปวดชิบหาย
รถมารถมารถมาช็อปรถมาช็อป
รถมามาหามึงคนเดียวแหละ
รถมาช็อปบักอีบ
ตายแล้วล่ะ
บักอีบหยังบักอีบอ
ตายแล้วล่ะ
shop ไหน
ยู่คนละทางพุ่น
shop ไว้ shop นี้ shop นี้ shop นี้
วายเจมสันตายแน่นอนเชื่อกูเนี่ย จังหวะนี้
ลบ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 
ไปช่วยสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงกูจะตายละ โอ้
อ้าวเบิร์ด
สัตว์เลี้ยงไว้เว้ย หัวหน้าเนาะ
โอ้ยเฮียพวกมึง
ยูวีหน่อยทำหน่อย
ยิงไม่ได้สักตัวเลยนี่
มาทำยูวี
ไปเฮ็ดรีคอยก่อน เฮาสิทำในอนาคตน่ะนะ
ยัง
โอ้เรียคอนอยู่นู่นเลย
รีคอรีคอ
ไปไปไปหรือขึ้นรีคอนรีคอย เร็ว
จะขึ้นไหมเนี่ย
เร็วนะบักสีส้มนี่แหม
เร็ว เออ ตบ
ลูซี่ลูซี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลูซี่บ่ไป
นำไปนำไป
เร็วเร็วเร็วเป้านิ่งแล้วเป้านิ่งแล้วเนี่ย
ไป
ไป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  กูว่าตายแน่ๆเลย
เบาเลยนะ ลงแล้วลงแล้วแหม
เหี้ยปั่นป่วนยิบหาย
กูปรับบักอีบขอกระสุนลูกซองแน่
กูสูงกับกูซองเอาไป16 รวย
กระสุนลูกซองกระสุนลูกซอง ซองโอเค
รู้ไหมว่าตอนนี้กูปรับทุกคนเหลือ60หมดเลยอะแม่งเสียงปั่นป่วนยิบหาย
เข้าไปเฮ็ดอันนี้บ่เฮาอยากได้ซุปนั่นน่ะแหม เอาบ่
ซุปบดซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไหม
ทุบหน่อไม้
ไปเฮาเฮ็ดโลดเฮาหาเงินไว้หลายๆเอาจังรวยเอาไว้ให้เขา
อ่ะ UAV ป่ะ
โอ้ยเอียงวะเนี่ย
ซื้อ UAV
ปวดยิบหาย
เดี๋ยวซื้อ
มีทหารอีสานบ่
อันใดนะที่มัน
ทำจะซื้อ
อันใดที่มันปรูดนะที่บ่ตุ่มๆน่ะนะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
คัตเตอร์หรือว่าแอร์สไตล์
แอร์สไตล์
แอร์สไตล์บ่เด้อ
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ที่เป็นตุ่มอ่ะแต่ถ้า air strike มันจะเป็นปืนคน
เอาแอร์สไตล์ดีกว่าซั่นมักตรูด ไป
ซื้อไปด้วย
มีคนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีคนอยู่นี่
อ๋อคัตเตอร์นะ คัตเตอร์ไปละ
แน่บ่เฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเก็บเลยเก็บโหลด
อยากได้ซุปนั่นแหมไปเฮาพูนโอ้โคตรอีโดย
เหี้ยไก่สัตว์
วิ่งไปรอดยากอะเนี่ย
สิ่งรถไปก็ได้นะ
แลนแลน
10 ล้อไง10
ทำยัง
สิ่งเลย พุ่น10ล้ออยู่พุ่นนี่สิ่งไปเลยไปเอาตายเกิดกันเฮา
บักอีบบักอีบคำวิทมีบักอีบ
Come with me come with me เฮ้โกดโอ้โห
อ่า เอาโกดก่อนเอาโกดก่อน
ชนะแล้วกูเกมนี่
ทำไมกูปวดหัวจังเลยวะ <laughs> เกมเนี่ย เสียงแม่งปั่นประสาทกูมากเลยตอนนี้
เอาโกดก่อนบักอีบคำวิทมีคำวิทมี
ได้เดี๋ยวเข้าไป เจ้าบอกก่อนเข้าหนึ่งเดี๋ยวมูสีรำคาญเฮา
คนโดดลงมาคนลง
เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดด
มีคนลง
โดดลงมาโดดลงมายิงหน่อย เออ
เอาแตกบ่
เรียบร้อย
โอ้
ไว้
ยโหจังแท
มันไหวเลยไหม
กูยิงเขาได้สักตัวเลย
้
ขึ้นรถขึ้นรถ
เพื่อนโหดแค่
มาขับหน่อยขึ้นรถ กูไม่ขับนะ กูโดนด่า
มาคำหน่อยขึ้นรถ ไป
หน่อยขึ้นรถ
มา
เอา รอเหยียบไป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 
มาล็อก
เบิ้งเบิ้งเบิ้งรถไฟฮะ
เฮ้ยเสียวเสียว
อะไร
โมเมนว่าสิว่ามันสิส้นรถไฟไหมว่าคันนี้
เดี๋ยวแล้วแลน บอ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 
กลัวชิบหายเลยไหม
เออใจได้
เฮ้ยมันคือเปิดวะ แปน โอ้โหละกูซื้อซุปแล้ว
UAV แล้วกู
มันเปิดบอบังเกอร์เฮ้า เปิดไปแล้ว
จะเหลือเหรอ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไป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 เราไป
ไปขึ้นรถไล่ล่าต่อ
ไปไป
เบลตี้ได้แล้วเนี่ยทำธงก็ได้ไหมเบลตี้ก็ได้แล้วแต่จะทำ
ไปไป ไผสิเป็นเศรษฐีสันนะสิสันนะสิ
เอา
เอาอิหยังล่ะ
เพื่อนด้วย เพื่อนด้วย
<laughs>
มา เกมเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนไปไหนต่อเนี่ย
บอตี้ไหนบอตี้ไหนมาร์คบอตี้มาร์คบอตี้
เดี๋ยวนะ
มีคนแท้ๆไหม
แต่
UAV เนี่ย
UAV ใครซื้อใครมีเปิดเลย
เอาง่าย ไม่ได้ยินเสียงศัตรูเลยตอนนี้
บ่มีบ่มี
ไม่ได้ซื้อไว้ไม่ได้ซื้อไว้ไปข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีวิ่งไปแล้วแลนไปแล้วแลนไปแล้ว
ใส่ใส่
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ นี่นี่ห้องน้ำข้างหน้าข้างหน้านี่วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วมา ครับมันตาย
เออ เออ โอ้โห แม่มันนี่ โอ้
เยอะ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 โอ้โหเต็มไปหมดเลย ไม่น่าเลยกูมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันปิงอยู่
โอ้บ่ได้เปลี่ยนปืนไหมตายเลย
เรียบร้อย
เบิร์ดโอ้โหเบิร์ดตีเลย
แล้วเบิดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
กูตายผู้เดียวตัวนี้
โอ้อย่าหน่อยใจน้อ
ไปเอารถมาเอารถมา
โอ้ ขาซุบเลย
เดี๋ยวคอยชุบเอง
เอาแตกสองตัวนี้
สองแสนสอง
เอาเป็นยังไงล่ะ
เกิดเสย ประคำมาเอาตังค์อยู่หน้าช็อปเนี่ย
ผ้าลบไปเอาโกดได้ด้วยเพื่อน เดี๋ยวลงไปเอาปืนก่อน
โอเค เออซื้อ
เอาโค้ดก่อน
นั่นน่ะ ซื้อ
มีนะ
ลุง
รถเอา
เฮ้ยเฮ้ยตะกี้เสียงล่มอ๋ออีฟกลาง
ผมเองร่มมีไอ้เหี้ยโหลดมีคนปะวะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นครบตี้เลยครบตี้เลยอยู่นู่นครบตี้เลยสีแดงแดง
แป๊บแป๊บแป๊บออกไปโหลดก่อน
ครบตี้ครบตี้ครบตี้ สีแดงแดงอ่ะครบตี้เลยนี่นี่นี่ครบตี้เลยเนี่ยครบตี้เลยจ้าครบตี้เลย มันวิ่งไปไหนแล้ววะ นั่นไงมันไปทำ recon
ไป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 
โอ้ยยิงบ่ถึงเลยไหม
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว ดิวตาย โอ้โหยิบระเบิด
ระเบิดจากไสปะ
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมขอไปเก็บของก่อน
สีส้มโดนบวกอยู่สีส้มโดนบวกอยู่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หนึ่งลูก เฮ้ยมีตี้แจม มีตี้แจม มีตี้แจมยิบ
กำลังไป
โอ้โห
โอ้โหคือหัว เฮ้ย
โอ้โหล่าดีมาก โอ้ยมันเจ็บเลยครับ
โอ้ยเฮียมันเห็นกูแล้ว
ปั๊มก่อปั๊มก่อ
เรียบร้อยเลย
ไอ้เฮียปั๊มดิ
โอ้ผู้ลังคนลอยอยู่เทิงฟ้าเสยไหม ไปเก็บรถเอารถ บอกเอารถแล้วก็แว่นไป บ่ทันแล้วแหละ
ไปทิ้งเพื่อน
บวกรถ
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
ใกล้ๆผมเลย ตีหนึ่ง
อยู่
โอ้โหโดนลุมสกรรม
เต็มตี้เลยเต็มตี้เต็มตี้
หม้องนี้มาเขียวมีของเฮาเรียบร้อยเบิดไปแล้วไสว่าสิบ่ถิ่มหมู่วะ
ยิง ไม่ได้เลย
หน้านี้
โอ้โหดักหน้ากูหน้าหลังเลยเย็ดแม่
แมม
คนไทยด้วยตี้คนไทย
เต็มหน้าหลังเลย เหยียดแมมตรงนั้น ชุบแล้ว ทำพลือดีนี่น้อง
งามเบิดเลย
ทำพลือทำพลือ บอกผิดเหยียดแมมตัวเรื่องราวเยอะ
เก็บรถ เอา
ตลอดเนาะ
ลาวเจ้
รถมารถมาเห็นไหมในแมปอะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห มิสเสย
Come on come with me
ไร้สาระมากเลย
ลาก่อน
มึงถือDMR ทำแปะอะไร
หมอน come with me
โอ้ยเอ้ยตัวเดียวตัวเดียวมันก็ไม่สู้เขาเนาะ
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
โอ้เศร้าเด้อ
เอาเพื่อนๆล่าท่านผู้ชมนะครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไซโยนาระ
กูละหนหวยกับพวกมึง
บาย